ฝรั่งเศสเนี่ย
ถ้ากรรมการผิดพลาดกรรมการต้องรับผิดชอบนะครับเดี๋ยวจะดูเทปนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยนะกรรมการเป็นคนตัดสินเพราะนั้นกรรมการทั้งหมดต้องรับผิดชอบในผลการตัดสินออกมานะครับถ้ามาดูเทปกรรมการผิดไม่ว่ากรณีใดกรรมการต้องรับผิดชอบ นะครับทุกอย่างตามพรบ
ตามกฎหมาย
ตามกฎหมายตามพรบนะครับเพราะว่าเราก็ชี้แจงแล้วว่าเราชกยังไงนะครับไม่มีการปกป้องที่นี่มีแค่ขาวกับดำ เทาไม่มี กรรมการผิดกรรมการต้องรับผิดชอบ นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าผลออกมาไงตอนนี้มันตัดสินไปแล้วนะครับเพราะมันแก้ผลไม่ได้ละนะครับแต่ถ้าผิดพลาดกรรมการต้องคนที่ผิดพลาดต้องรับผิดชอบ ชัดเจน
บอกแล้วไงว่ามันตัดสินไปแล้วจะกลับคำไม่ได้ชาวบ้านครับ คนดูทั่วประเทศ มันก็ยิ่งสับสนกันใหญ่
นี่บอกพ่อว่าเข็มขัดวันนี้ไม่ได้วันหน้าเราก็มีโอกาสชิงอีกเข้าใจไหม
เออรับปากเลย เรารับปาก
คุณครับ
ก็เรากลัวถ้าแบบ
ไม่อย่าอย่าอย่า
ไม่ต้องกลัวอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดอย่าไปคิดสองสามจังหวะ
แต่ลูกก็พูดไทยได้
เอาวันนี้แล้ว เราก็ต้องต่อยอีก เราต่อยอีกเราเราโอกาสได้เราก็มีอีกกูก็บอกแล้วว่าให้แก้มือกับคู่เดิมและคุณมีความสามารถที่ดีกว่าคุณก็ต้องชนะ
ถ้าเราจะ
นะบอกพ่อดี